ประชาธิปัตย์ คนที่นั่งอยู่ที่นี้ไม่ต้องการให้คนไทยเป็นศัตรูกันเอง คนที่นั่งอยู่ในที่นี้ทุกคนต้องการให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาค่ะ แขกแล้วก็คุณอัดบุญนาคมาพบกับคุณผู้ชมที่นี่นะคะทาง Voice ที วี ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ สองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่ง
ครับ
คุณอัดคะ
หืม
ดิฉันเนี่ยได้เข้าไปเขียนในแฟนเพจรายการคิดเล่นเห็นต่างแล้ว
ว่า
คุณน่ะนอกใจรายการคิดเล่นเห็นต่าง
อืม
ไปเทใจให้รายการดีว่าสคาเฟ่
ก็มันดูเป็นที่เป็นทางของผมมากกว่ารายการนี้นี่ครับ
สรุปแล้วคุณเป็นดีว่า มากกว่าจะเป็นพิธีกร
<laughs> มีคนเขาบอกว่าขอต้อนรับคืนสู่เหย้าด้วยซ้ำไปนะฮะแสดงว่าเขาคงเห็นว่าผมก็ดูประดักประเดิดในรายการนี้หรือไรไม่ทราบนะครับ
สู่เหย้าเลยนะคะ ไม่จริงแต่เผอิญว่า
อืม คนคนเขาชอบมาแสดงความเห็นใจของผมมากนะว่าได้พูดในรายการ Divas Cafe เพราะอยู่ในรายการนี้ผมไม่ได้พูดเลยนะครับขอบพระคุณในความเห็นใจนะครับ
ก็ชื่อ ก็ชื่อรายการเขาบอกว่าคิดเล่นเห็นต่างกับคำผกาอัดบุญนาคมีหน้าที่อย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมครับ
เล่นเห็นต่างกับคำผกานะครับ ครับ ครับ
ครับ เอาละค่ะมาเข้าเรื่องแต่ถ้าทางคุณจะได้เป็นดีว่าแล้วนะ
เอาเหรอครับ อ่ะต่อ
แล้วก็มีคนแซวบอกว่าเอ๊ะดีว่าเขาเอาแต่ผู้หญิงแรงๆมาออกไม่ใช่เหรอแล้วคุณอาจเอ๊ะหรืออะไรนะคะ
ว่า เอาแต่เขามีคนบอกเสนอให้ทำดีว่า plus มีอาจารย์ประวินมีผมแล้วอีกคนหนึ่งจะเป็นใครดีผมยังคิดเลยน่าจะเป็นคุณมูมูหรืออะไรอย่างเงี้ย
น่าสนใจดีว่าพลาซ่าเข้าเรื่องเรายิ่งเวลาเราน้อยๆอยู่คุณอาจ
เข้าเรื่องนะครับ น้อยๆอยู่วันนี้จะพูดเรื่องอะไรครับ
คืออย่างนี้เราพูดกันมันติดค้างค่ะไม่ใช่ติดค้างติดพันมั้งแต่ประวัติศาสตร์วันชาติการปฏิวัติสยามสองสี่เจ็ดห้า
อืม อืม ครับ อืม อืมแล้วก็เรื่องจอมพลป
รำลึกจอมพลปพิบูลสงครามมาจนถึงนาง
คุณสงครามมาถึงนางสาวสยาม
นะคะมันทำให้แขกรู้สึกว่าเอ้ยเรากำลังอยู่ในห้วงของกระแสทานแห่งประวัติศาสตร์การเมืองไทยสมัยใหม่
ครับ อืม ครับ
ในเมื่อไหนๆเราก็พูดถึงประวัติศาสตร์การเมืองไทยสมัยใหม่แล้วคุณอาจมีอยู่สิ่งหนึ่งที่เราไม่พูดถึงเลยได้อย่างไร
ครับอืม อืม อืม ครับคือ
นั่นก็คือพรรคประชาธิปัตย์ไงคะคุณอาจ
อืม
พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยถือว่าเป็นพรรคการเมืองที่เก่าแก่ที่สุด
ครับที่กับแก่ที่สุดใช่
นะคะแล้วก็ มีอายุ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอายุมั่นขวัญยืน
อืม
เป็นพรรคที่ไม่ได้
ไม่สะทกสะท้านใช่ครับ
ไม่ได้ล้มหายตายจากไปไหนเลยในขณะที่พรรคอื่นนะคะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป
อืมครับ พรรคอื่นๆใช่ พรรคกิจสังคมเอยอย่างนี้นะครับพรรคประชากรไทยเอยอย่างเงี้ย
ล้มไป นะคะ พรรคชาติไทยพรรคประชากรไทยซึ่ง
พรรคพลังธรรมเอยอย่างเงี้ยใช่
นะคะก็หายไปเออแล้วพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
เพราะเหตุใดพรรคประชาธิปัตย์ จึงไม่เคยล้มหายตายจากไปในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเลยไหนๆเราก็คุยกันเรื่องนี้แล้วแขกก็เลยแล้วทำไมเราจะไม่พูดถึงประวัติของพรรคประชาธิปัตย์
อืมใช่ ครับ ความจริงน่าสนใจมากนะฮะในฐานะผมที่เป็นสุขุมวิทเทียนแล้วก็เป็นที่เรียกว่า
อะไรนะคุณ
สุขุมวิทเทียนเป็นชาวสุขุมวิท
<laughs> ดิฉันเกิดมาไม่เคยได้ยิน
ไม่เคยได้ยินเหรอเขาเรียกสุขุมวิทเทียนไงฮะเช่นเชกเช่นเดียวกับ
จะไม่มี
<laughs> เช่นเชกเช่นเดียวกับคุณอภิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ด้วยแล้วก็
ค่ะ เอาเป็นคนสุขุมวิทเหมือนกัน
สุขุมวิทเหมือนกันแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแฟนคลับประชาธิปัตย์มาก่อนต้องใช้คำว่ามาก่อนเป็นอดีตไปแล้วรูปอดีต
คุณพูดมาให้เต็มปากเต็มคำว่าคุณไม่ได้สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์อีกต่อไปแล้วงั้นหรือ
ตอนนี้ไม่แล้วครับก็รอรอผลงานเขาแล้วกันนะฮะว่าเขาจะดู
มีอย่างเงี้ยคุณสมบัตินี้ไงเลยได้เป็นดีว่าไง
อ๋อเหรอครับขอบพระคุณนะฮะ
<laughs> ค่ะ
อ่ะต่อผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าในฐานะที่ผมเคยเป็นแฟนคลับประชาธิปัตย์แล้วก็เลือกประชาธิปัตย์มาโดยตลอดก็อยากจะรู้ว่าประวัติประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
อ่ะ ต่อ นะคะแขกก็เลยเห็นว่าเออในฐานะที่ประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์เนี่ยอยู่คู่การเมืองไทยมายาวนานมากเรามาดูกันนิดนึงไหมว่าประวัติเขาเป็นยังไง
ครับ อืม ครับ อืม
พรรคประชาธิปัตย์ค่ะซึ่งก่อตั้งมาในวันที่หกเมษายนสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าคุณอาจนั้นก็เป็นเรื่องอดีตนะคะแขกอยากดูว่าเอ๊ะปัจจุบันแล้วก็อนาคตแนวโน้มของพรรคประชาธิปัตย์
อืม ครับ อืม อืม
จะดำเนินไปอย่างไรก็มีบทความนี้ซึ่งน่าสนใจมากจากเว็บไซต์สยาม
ครับ
Intelligence แต่ดูชื่อบทความแล้วก็ตกใจนิดหน่อยนะคะเอ๊ะนะคะชื่อบทความบอกว่าถึงเวลาอวสานประชาธิปัตย์ในยุคการนำของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
อืม
เพราะอะไรเว็บไซต์สยาม Intelligence ถึงได้วิเคราะห์ว่า มันถึงเวลาอวสานของยุคประชาธิปัตย์แล้วเป็นไปได้อย่างไรที่พรรคการเมืองที่เก่าแก่ที่สุดนะคะยืนยงอยู่คู่ประวัติศาสตร์การเมืองไทย
ครับ อืม อืม อืม
จะมาถึงจุดที่เขาวิเคราะห์กันไว้แบบนี้เดี๋ยวเรามาติดตามกันในช่วงหน้าค่ะว่าเขาวิเคราะห์กันไว้อย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ
ครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
ครับ
ค่ะ
เรามาต่อผมอาจจะมีเคืองนิดนึงนะฮะเขาเขียนว่าถึงเวลาอวสานประชาธิปัตย์ในยุคการนำของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมาว่าเออไอดอลคนเก่าของผมได้อย่างไรนะฮะ <laughs>
ก็ยังเป็นคนเก่าอยู่ดี ดิฉันมีแอบขี้ๆด้วย
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวขอสรุปความจากบทความของสยาม
ค่ะ
Intelligence นะฮะที่พูดถึงพรรคประชาธิปัตย์นะฮะว่าเมื่อ สิบสอง ปีก่อนนะฮะสปอตไลท์ดวงใหญ่ในวงการการเมืองจับไปที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะนักการเมืองหนุ่มปูมหลังหน้าตาดีมีการศึกษาระดับสูงและเป็นความหวังของการเมืองไทยยุคใหม่นะฮะที่ในขณะนั้นนะฮะในช่วงนั้นก็จะเต็มไปด้วยนักการเมืองผู้เฒ่าทางการเมืองหัวโบราณนี่คือในบทความเขียนผมก็ยังจำความรู้สึกแล้วก็จำบรรยากาศช่วงนั้นได้นะฮะว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยถือว่าเข้ามาแล้วเป็นเป็นความหวังแล้วก็เป็นโฮปมาก
ใช่ มีกระแสอภิสิทธิ์ fever จริงๆ คุณอาจแขกจำได้ว่าตอนที่แขกเรียนมหาวิทยาลัยสักปีหนึ่งปีสองเนี่ยโอ้โหทุกคนสาวๆนะคะในมหาวิทยาลัยเนี่ยทุกคนแปะรูปอภิสิทธิ์ไว้เต็มห้องในหอพักนักศึกษาเลย
ใช่ อืม ครับ อืม อืม
ตอนนั้นทุกคนก็หวังว่านี่คือเลือดใหม่
ความหวังใหม่ใช่
นะคะค่ะ
ผมน่ะยิ่งต้องอยู่ในสถานการณ์นั้นเพราะว่าเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตอนที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยยังเป็นอาจารย์นะฮะคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อยู่เลยนะครับแล้วก็ช่วงนั้นนะฮะที่ว่าช่วงปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในพฤษภาธมิฬนะฮะประชาธิปัตย์มีประวัติร่วมเคลื่อนไหวกับม็อบนะฮะที่ต่อต้านคณะรัฐบาลของพลเอกสุจินต์ จาคราประยูรช่วงนั้นผมก็ยังจำความรู้สึกแล้วก็จำบรรยากาศได้นะครับอย่างโดดเด่นมีวาทกรรมพรรคเทพพรรคมารนะฮะที่กล่าวหาพรรคที่เข้าร่วมรัฐบาลกับทหารว่าเป็นพรรคมาร
ซึ่ง
ซึ่ง <laughs> ซึ่งแบบเดี๋ยวอ่านแล้วนิดนึงนะฮะมี
ค่ะ
question ไว้ให้คิดกันนะฮะ
ค่ะ
question นิดนึงนะครับว่า
คือประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นตัวสร้างวาทกรรมที่เก่งมากเลยแล้วเนี่ยเขาก็เก่งมากเขาสร้างเขาสร้างคำศัพท์นี้ขึ้นมาคุณอาจสร้างคำศัพท์เรื่องพรรคเทพพรรคมารขึ้นมานะคะแล้วก็กล่าวหาพรรคการเมืองที่ไปร่วมรัฐบาลกับทหารที่ทำการรัฐประหารว่าเป็นพรรคมาร
ครับ อืม อืม ครับ อืม ใช่ ใช่
แล้วต่อมายังไงคะคุณอาจ
คุณอภิสิทธิ์เนี่ยเข้าร่วมนะฮะในการเคลื่อนไหวของขบวนการนิสิตนักศึกษา
ค่ะ
ผมก็จำได้ เพราะผมอยู่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ช่วงนั้น อาจารย์อภิสิทธิ์นี่ถือเป็นไอดอลของเด็กธรรมศาสตร์เลยทีเดียว
แต่ตัดภาพมาตรงนี้ก่อนสมัยนั้นน่ะไปด่าเขาเป็นพรรคมารแต่พอตอนหลังเมื่อพรรคตัวเองมีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลก็กลายเป็น
ใช่ อืม
คุณอภิสิทธิ์นั่นแหละไปตั้งรัฐบาลในค่ายทหารสิบสองสิบสิบปีก่อนนะคะคุณอภิสิทธิ์เนี่ยไปด่าพรรคการเมืองอื่นว่าเป็นพรรคมารอ่ะนะคะค่ะ
ทหาร สิบปี ที่ก่อน เมืองอื่น อืม นะฮะแล้วหลังจากนั้นฮะคุณอภิสิทธิ์ก็เข้าร่วมในกิจกรรมเคลื่อนไหวของขบวนการนิสิตนักศึกษานะฮะผมก็ประทับใจตรงนั้นมาก ต้องขอเล่าบรรยากาศในช่วงนั้นหน่อยว่าอาจารย์อภิสิทธิ์เนี่ยต้องใช้คำว่าอาจารย์อภิสิทธิ์ในช่วงนั้นเพราะเป็นอาจารย์ที่คณะเศรษฐศาสตร์นะคือ
ค่ะ
popular ขนาดไหน popular ขนาดที่ว่าเด็กเนี่ยคือเข้าไปคือผ่านรถอาจารย์อภิสิทธิ์แล้วต้องขอไปมุงนะฮะขอไปถ่ายรูปหรือขอไปแบบว่าแตะรถอะไรอย่างเงี้ยเลยนะขนาดนั้น
อืม อืม เขามีอดีตอันเรืองรองขนาดนั้นเลยนะค่ะ
ขนาดนั้นเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะฮะก็คือว่าภายหลังเหตุการณ์พฤษภาธมิฬยุติลงพรรคประชาธิปัตย์ก็มีสร้างวาทกรรมขึ้นมาอีกว่าจำลองพาคนไปตายเพื่อลดฐานเสียงของพรรคพลังธรรมที่กำลังร้อนแรงจากการที่พลตรีจำลองศรีเมืองเป็นแกนนำเรียกร้องประชาธิปไตยก่อนหน้านั้น
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คือต้องกล่าวคืนอีกด้วยว่าคนกรุงเทพเนี่ยตอนช่วงนั้นน่ะค่อนข้างที่จะเอ่อเลือกพรรคพลังธรรม
มีกระแสจำลอง fever
จำลอง fever ก่อนหน้านั้นตั้งแต่คุณจำลองเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพด้วย
นะคะ ใช่ แล้วพรรคประชาธิปัตย์ก็ discredit พรรคพลังธรรมแล้วก็คุณจำลองด้วยการสร้างวาทกรรมอีก
ใช่ อืม
มีวาทกรรมพรรคเทพพรรคมารแล้วก็มีวาทกรรมจำลองพาคนไปตาย
พรรคมาร ครับ
นะคะค่ะ
อืม
ซึ่งก็ทำให้ได้ใจไปพอสมควร
อืม
นะคะทีนี้ในบทความนี้ก็บอกว่าคุณอภิสิทธิ์ก็สั่งสมประสบการณ์นะคะ
ครับ
ทั้งการเป็นพรรครัฐบาลการเป็นพรรคฝ่ายค้านในสมัยรัฐบาลของคุณบรรหารศิลปอาชา
ครับ อืม ใช่ครับ
เรียนรู้วิชาและเกมทางการเมืองจนมีฝีมือกล้าแข็งสร้างความน่าเชื่อถือจากสังคมเป็นอย่างมาก และเมื่อรัฐบาลพรรคความหวังใหม่ของพลเอกชวลิตยงยงใจยุทธประสบปัญหาค่าเงินบาทลอยตัวและโรคต้มยำกุ้งจนไม่อาจบริหารประเทศต่อไปได้พรรคประชาธิปัตย์ค่ะคุณอาจก็อาศัยเกมการเมืองและงูเห่าของพรรคประชากรไทยแย่งชิงการจัดตั้งรัฐบาลมาจากพรรคชาติพัฒนาของพลเอกชาติชายชุนหวันได้สำเร็จ
ครับ อืม อืม
คล้ายๆกับที่คุณอภิสิทธิ์ไปกอดคุณเนวินเลยคุณอัดนะคะนี่ก็เป็นผลงานของคุณอภิสิทธิ์
อืม ครับ อืม อืม
ทีนี้ผลเอ่อคุณอภิสิทธิ์เนี่ยได้บริหารงานในสมัยรัฐบาลชวนสองนะคะในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็มีผลงานที่โดดเด่นหลายอย่างเช่นเสนอพระราชบัญญัติเปิดเผยข้อมูลภาครัฐ
อืม ใช่ครับ อืม ใช่ อืมใช่
ที่มีการจัดตั้งหน่วยงานภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรีขึ้นนะคะแล้วก็
อืม ภาพลักษณ์ดีมากเลยช่วงนั้นนะฮะ
ทำให้มีความโดดเด่นมากนะคะแล้วก็คุณอภิสิทธิ์ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดเมื่อได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะเมื่อปี
ครับ อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในวัย
ครับ
สี่สิบสี่ ปีเป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในรอบ หกสิบ ปีของไทย
ครับ
นะคะแต่ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่า ด้วยโปรไฟล์แบบนี้มันไม่น่ามีอะไรผิดพลาด
อืม อืม
แต่ในเว็บไซต์ในบทความนี้ก็บอกว่าแต่ก้าวที่พลาดของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับโอกาสที่ไม่มีการแก้ตัวคืออะไร
ครับ
บอกว่าในช่วงต้นที่ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมีต้นทุนทางสังคมและการเมืองเป็นอย่างมากนะคะ
อืม ใช่ใช่
ถูกวางตัวว่าจะเป็นคนที่สามารถต่อกรกับคุณทักษิณได้สมน้ำสมเนื้อแต่คุณอภิสิทธิ์เองกลับทำให้โอกาสต่างๆหลุดลอยไปมีอะไรบ้าง
อืม ครับ อืม ครับ
ข้อที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คุณอภิสิทธิ์ไปเคลื่อนไหวบอยคอตการเลือกตั้งวันที่สอง
อืม
เมษายนร่วมกับอีกสองพรรคการเมืองส่งผลให้พรรคไทยรักไทยได้รับการเลือกตั้งกลับมาอีกครั้งหนึ่งคุณทักษิณประกาศไม่ขอเข้ารับตำแหน่ง
อืม อืม
ในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์และพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเดินเกมนอกสภา
ครับ
ไปขอรัฐมนตรีพระราชทานคุณอาจเพื่อปลดล็อกทางการเมือง
อืม อืม
ซึ่งต่อมากลายเป็นจุดที่ถูกคู่ต่อสู้ทางการเมืองโจมตีว่าคุณอภิสิทธิ์คือคนที่ไม่เชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตย
อืม ครับ
แล้วคุณอภิสิทธิ์ก็เลยได้ฉายาว่ามาร์คมเจ็ด
อืม
ติดตัวมาตั้งแต่บัดนั้น
ครับ
ข้อสองนะคะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ คุณอภิสิทธิ์ไม่ได้แสดงเจตจำนงในการต่อต้านคณะรัฐประหารเลย
ครับอืม
ผิดหน้ามือเป็นหลังมือกับเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบห้า
อืม
ซึ่งคุณอภิสิทธิ์กับอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะคะเป็นหัวหอก
ครับ อืม ใช่
ต่อต้านพลเอกสุจินดาคราประยูรแต่พอมาปี
อืม คราประยูรใช่
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ใช่
แสดงท่าทีนิ่งเฉยนะคะกลายเป็นข้อโจมตีว่าได้รับประโยชน์จากการยุบพรรคไทยรักไทยและการร่างรัฐธรรมนูญปี
อืม ครับ
ห้าสิบ
อืม
แล้วก่อนมีการเลือกตั้งนะคะคุณอภิสิทธิ์ก็ยังประกาศเป็นพันธมิตรกับพรรคชาติไทยและพรรคมหาชนเพื่อจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน
อืม
ล่วงหน้าแต่แล้วก็แพ้การเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะคะซึ่งทำให้พรรคแนวร่วมเนี่ยไปจับขั้วกับพรรคพลังประชาชนแล้วก็คุณสมัครสุนทรเวชก็ตั้งรัฐบาลแทน
ผมจำได้ว่าผมรู้สึกแม่งๆตั้งแต่ตอนเนี้ยฮะว่าเอ๊ะทำไมไอดอลของฉันที่เคยไม่เอารัฐประหารและต่อต้านทหารขึ้นมาเนี่ยกลับมาอยู่ในเอ่อเกมตรงนี้ได้
ค่ะเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในช่วงหน้านะคะว่ามีก้าวอะไรที่ผิดพลาดอีกของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
ค่ะ
คุณคำ ผกาเนี่ยเอาอะไรมาพูดให้ผมฟังเนี่ยทำให้
เอามาจากสยามอินเทลลิเจนซ์
<laughs> เจนเนี่ยทำให้ภาพ
ต้องให้เครดิตเขา
อดีตของไอดอลของผมเนี่ยแบบแย่ลง
มาดูอีก
<laughs> ครับ
ก้าวที่ผิดพลาดของคุณอภิสิทธิ์นะคะปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับอืม
หลังจากที่เคยทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านตรวจสอบรัฐบาลของพรรคพลังประชาชนอย่างเข้มแข็งนะคะคุณอภิสิทธิ์มีวรรคทองค่ะบอกว่า
ฝ่ายค้านอืม ครับ อืม
เมื่อมีประชาชนเพียงหนึ่งคนหรือแสนคนมาเรียกร้องให้รัฐบาลพิจารณาตัวเองนั้น
อืม
ไม่ได้ขัดกับหลักการประชาธิปไตยโดยเฉพาะถ้ามีข้อสงสัยว่าการบริหารประเทศนั้นละเมิดกฎหมาย
ครับ อืม
ละเมิดสิทธิของประชาชนหรือทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ อืม
เรื่องเหล่านี้ในประเทศที่พัฒนาแล้วจะไม่รอให้กฎหมายจัดการแต่จะมีสำนึกความรับผิดชอบทางการเมือง
อืม
นะคะในสมัยรัฐบาลสมชายคุณอภิสิทธิ์ก็มีคำพูดที่เป็นแบบเป็นที่ได้รับการชื่นชมมากบอกว่า
ครับ อืม อืม
ไม่มีที่ไหนในโลกที่ประชาชนถูกทำร้ายจากภาครัฐแล้วรัฐบาลที่มาจากประชาชนไม่แสดงความรับผิดชอบไม่มี
ไม่มี
แต่เมื่อเกิดการชุมนุมเรียกร้องของนปชในปี ห้าสอง กับ ห้าสาม
ครับ
นะคะ มีผู้เสียชีวิตประมาณร้อยคนนะคะ
อืม
คุณวิสิทธิ์กลับเดินหน้าดำรงตำแหน่งอีกหนึ่งปีคุณอาจราวกับไม่ได้พูดประโยคอะไรก่อนหน้านี้มาเลยนะคะ
อืม ผมขอย้อนอ่านอีกครั้งนะครับไม่มีที่ไหนในโลกที่ประชาชนถูกทำร้ายจากภาครัฐแล้วรัฐบาลที่มาจากประชาชนไม่แสดงความรับผิดชอบไม่มี
แต่ ก็มีรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ที่อยู่ต่ออีกหนึ่งปีหลังจากที่มีคนตายไปร้อยคนนะคะจนในที่สุดสังคมก็ตั้งคำถามกับคุณอภิสิทธิ์ว่าคุณอภิสิทธิ์พูดในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยเชื่อ
ครับ อืม ครับ อืม อืม
หรือไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองพูดหรือเปล่า
อืม อืม
พอปี ห้าหนึ่ง ค่ะหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีการตัดสินยุบพรรคพลังประชาชนพรรคชาติไทยและพรรคชาติพัฒนา
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์ก็เดินเกมการเมืองงูเห่าภาคสอง
ครับ
จำงูเห่าภาคแรกได้ใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ไปทำงูเห่าภาคแรกนี่ก็ไปแต่งงานกับพรรคพรรคที่ตัวเองเคยเรียกว่าพรรคมาร
ครับ อืม
งูเห่าภาคสองค่ะดึงบางส่วนของพรรคพลังประชาชนในโควต้าของคุณเนวินนะคะที่กลายร่างเป็นพรรคภูมิใจไทยในการจัดตั้งรัฐบาลรวมไปถึงพรรคเก่าใน
อืม กลายร่างเป็นพรรคภูมิใจไทย
ในชื่อใหม่นะคะซึ่งโดยข้ออ้างว่าเป็นข้อเสนอที่ไม่สามารถปฏิเสธได้
อืม ครับ
หลังจากนั้นรัฐบาลอภิสิทธิ์ก็เริ่มต้นคำประกาศนโยบาย เก้าสิบเก้า วันทำได้จริงอะไรต่อมีอะไรแต่สุดท้ายก็ไม่เคยทำอะไรได้
ครับ อืม
อย่างที่คุยเอาไว้นะคะแล้วก็ผลงานที่
อืม
ติดตาตรึงใจประชาชนมากที่สุด
ครับ
ในสมัยที่คุณอภิสิทธิ์เป็นรัฐบาลก็คือการอัดฉีดงบประชาสัมพันธ์ค่ะ
อืม
จนสำนักนายกรัฐมนตรียุคคุณสาธิตวงศ์หนองเตยติดอันดับ สิบ องค์กรที่ใช้งบประชาสัมพันธ์มากที่สุด
อืม ครับ
รวมไปถึงการปิดกั้นอินเทอร์เน็ตในวงกว้าง
อืม
การดำเนินนโยบายที่ล้มเหลวนะคะจนในที่สุดก็เป็นที่มาของคำพูดอันลือลั่นของคุณจิตราคชเดช
อืม อืม ครับ อืม
ว่าดีแต่พูด
ครับ
นี่ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของคุณอภิสิทธิ์ที่น่าจดจำ
อืม อืม
ในปี ห้าสองถึงห้าสาม
อืม
นะคะจากเหตุการณ์การชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงรัฐบาลอภิสิทธิ์ตัดสินใจใช้กำลังเจ้าหน้าที่ในการเข้าสลายการชุมนุม
ครับ
และมีการประดิษฐ์วาทกรรมอีกแล้วพรรคนี้เขาเก่งในเรื่อง
อืม เก่งมากนะฮะในการที่หาคำ
คิดคำนะคะน่าไปเปิดบริษัทโฆษณา
รวมถึงราชบัณฑิตน่าจะให้รางวัลนะครับ
เขาก็ได้เขาได้รางวัลใช้การผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น
แล้วรางวัลภาษาไทย ใช้ภาษา อุ้ยถ้าอย่างนั้นก็สมควรแล้ว
สมศักดิ์ศรีมากนะคะ
นะครับ
รัฐบาลอภิสิทธิ์ประดิษฐ์วาทกรรมว่าด้วยกระชับพื้นที่ขอคืนพื้นที่
อืม
แต่มันก็ไม่สามารถปิดกั้นการสังหารหมู่หกศพที่วัดปทุมได้
ครับ ใช่ อืม
หรือป้ายเขตการใช้กระสุนจริงซึ่งทำให้
ที่กระสุนจริง
รัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยเสียเครดิตไปมากโดยเฉพาะในประชาคมโลกคุณอัด
อืม อืม
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังการพ่ายแพ้การเลือกตั้งต่อคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็รักษาสัญญาด้วยการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคแต่แล้วก็กลับมารับตำแหน่งอีกครั้งนะคะซึ่ง
ครับ อืม
ทำให้คุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็รักษาความชอบธรรมที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคได้อีกครั้งหนึ่งมีการแสดงสปิริตนะคะว่าเออพรรคแพ้การเลือกตั้งไปแล้วตัวเองก็ลาออกนะคะแต่ในครั้งนี้นะคะคุณอภิสิทธิ์มีส่วนในการเลือกกรรมการบริหารพรรคจากกลุ่มฐานอำนาจของตน
ครับ อืม ครับ
นะนี่ก็ทำให้เป็นที่ครหากันในพรรคพอสมควรปี
อืม อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ คือปีนี้
ปีนี้สดๆร้อน
นะคะ มีการผลักดันพระราชบัญญัติปรองดองเข้าสู่รัฐสภา
ๆอืม ครับ
พรรคประชาธิปัตย์ ทำอะไรอีกนะ คือมีโอกาสอะที่จะแสดง
<laughs> ใช่ใช่
ผลงานหรือว่ากอบกู้เครดิตอะไร
อืม อืม
reputation ของตัวเองกลับคืนมา
อืม อืม
ในบทความของสยาม Intelligence ก็บอกว่าเขาคงลุ้นอยู่นะคุณอาจลุ้นอยากให้ทำผลงาน
อืม อืมใช่ อืม
พรรคประชาธิปัตย์ทิ้งโอกาสในการแสดงบทบาทฝ่ายค้านมืออาชีพที่เน้นการอภิปรายข้อบกพร่องจากร่างฉบับดังกล่าว
ครับ ใช่ อืม อืม
และหาแนวร่วมในการสนับสนุนเช่นกลุ่มคนเสื้อแดงบางส่วนซึ่งไม่ซึ่งไม่พอใจในบางท่อนของพระราชบัญญัติปรองดอง ซึ่งคุณอภิสิทธิ์เนี่ยมีโอกาสที่จะ
ครับ อืม
ได้รับการสนับสนุนจากคนเสื้อแดงด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่ใช่ อืม
นะคะแต่สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์เลือกทำกลับเป็นเกมการเมืองแบบดิบเถื่อนถอย
อืม
ทั้งการขว้างปาสิ่งของการแย่งเก้าอี้ประธานสภาการเข้าล้อมประธานสภา
อืม ประธานสภา อืม
ที่แย่ไปกว่านั้นคุณอภิสิทธิ์กลับแถลงถึงกรณีดังกล่าวว่ายังไงคะคุณอาจ
อืม ใช่ อืม หากพรรคประชาธิปัตย์จะต้องเสียภาพลักษณ์เพื่อสกัดกั้นกฎหมายทำลายชาติก็ต้องยอมรับแม้จะกระทบต่อภาพลักษณ์ของพรรคก็ยอมถ้าสามารถสกัดกั้นความเสียหายที่จะเกิดจากร่างกฎหมายดังกล่าวได้และขอตำหนิการกระทำหน้าที่ของประธานสภาผู้แทนราษฎรที่พยายามรวบรัดการพิจารณาและปิดโอกาสการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นทุกฝ่ายและต้นตอของปัญหาจะต้องรับร่วมกันรับผิดชอบสุขุมวิทเทียนอย่างผมรับไม่ได้นะครับ
รับไม่ได้ในบทความของสยาม Intelligence เขาก็บอกว่าเขารับไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าการพูดแบบนี้นะคะมันเท่ากับคุณอภิสิทธิ์พยายามจะแก้ต่างกับพฤติกรรมในสภาว่าเป็นการเสียภาพลักษณ์เพื่อชาติ
ครับ อืม ครับ รักของชาติอืม
คำอธิบายเหล่านี้ยิ่งทำให้คนเสื้อแดงฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัติปรองดองก็ต้องหันมาปกป้องรัฐบาลที่พวกเขาเลือกเสียก่อนนะคะ
อืม อืม ครับ อืม
ซึ่งถือว่าอันนี้เป็นการเดินหมากที่ผิดพลาดอย่างยิ่งของพรรคประชาธิปัตย์
อืม เพราะว่าคุณพิชัยรัตตกุลอดีตหัวหน้าพรรคเองหรือกระทั่งดรสมเกียรติอมิมลซึ่งแบบเชียร์พรรคประชาธิปัตย์อย่างออกนอกหน้าก็ยังตำหนิในเรื่องนี้เลย
ทีนี้ ค่ะ ค่ะแล้วในเว็บไซต์สยาม Intelligence เขาบอกว่าสยาม Intelligence Unit หวังว่าพรรคประชาธิปัตย์จะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเองในทางบวกขึ้นมาเป็นที่พึ่งของประชาชนในการคานอำนาจกับพรรคเพื่อไทยให้จงได้ถ้าทำไม่สำเร็จคนไทยโดยรวมก็จะเสียผลประโยชน์ไปด้วยเพราะสภาพการเมืองขั้วเดียวก็จะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์นะคะ
ครับ อืม อืม อืม
ก็นับว่าเป็นบทความที่ จริงๆแล้วแม้จะขึ้นต้นมาค่อนข้างจะโหดร้ายนิดนึงสำหรับพรรคประชาธิปัตย์แต่ก็ลงเอยด้วยการให้กำลังใจพรรคประชาธิปัตย์ว่า
ครับ ใช่และผมก็ยังคาดหวังอยู่นะฮะว่าอดีตพรรคที่เคยเป็นไอดอลของผมก็จะกลับมาเป็นไอดอลของผมในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ
วันนี้เรามาดูปัจจุบันและแนวโน้มในอนาคตของพรรคประชาธิปัตย์พรุ่งนี้ค่ะแขกจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับกำเนิดความเปลี่ยนแปลงและผลงานในอดีตของพรรคประชาธิปัตย์พรุ่งนี้มาคุยกันต่อนะคะวันนี้คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ